อี พี ห้าสิบ หนังสือ ใครเอาเนยแข็งของฉันไป Who Moved My Cheese ของ Spencer Johnson เรื่องราวเกิดขึ้นในโลกเล็กๆของหนูสองตัวที่ชื่อ สนิฟและสเคอรี่ กับมนุษย์ตัวจิ๋วสองคนที่ชื่อ เฮมและฮอ พวกเขาอาศัยอยู่ในเขาวงกต และทุกวันพวกเขาจะไปหาก้อนเนยแข็ง ที่เป็นแหล่งอาหารและความสุขประจำวันของชีวิต วันหนึ่ง ก้อนเนยที่พวกเขาคุ้นเคยได้หายไป ทำให้พวกเขาทั้งหมดต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลง หนูสองตัวตอบสนองแบบธรรมชาติ พวกมันไม่เสียเวลาโศกเศร้า แต่รีบออกค้นหาเนยใหม่ทันที เพราะสนีฟและสเคอรี่รู้ดีว่า ชีวิตไม่หยุดรอใคร การเปลี่ยนแปลงคือสิ่งปกติ ซึ่งการปรับตัวได้เร็วนั้น ทำให้พวกมันยังคงมีอาหาร และความสุขต่อไป ในขณะที่มนุษย์ตัวจิ๋วสองคน กลับมีปฏิกิริยาที่แตกต่าง เฮม โศกเศร้า รู้สึกโกรธ และไม่ยอมรับความจริง ส่วน ฮอ ตอนแรกก็เช่นกัน แต่ในที่สุดเขาเริ่มเข้าใจว่าการยึดติดกับเนยเก่าและความคุ้นเคยทำให้ชีวิตติดขัด เขาจึงตัดสินใจเดินออกไปค้นหาเนยใหม่ แม้จะเต็มไปด้วยความกลัวและไม่แน่นอน ตลอดการเดินทาง ฮอ ได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญหลายข้อได้แก่ หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเสมอ และไม่ควรกลัว แต่ควรยอมรับ สอง ความยืดหยุ่นและการปรับตัว คือกุญแจสู่ความสำเร็จและความสุข สาม ลงมือทำก่อนที่จะสายเกินไป การรอคอยและยึดติดกับอดีตทำให้พลาดโอกาสดีๆ สี่ ความคิดบวกและการจินตนาการถึงเนยใหม่ ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้ก้าวไปข้างหน้า หนังสือสอนให้เราเข้าใจว่าชีวิตเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน สิ่งที่เราเคยพอใจและมั่นใจ อาจหายไปในพริบตา แต่เราสามารถเลือกตอบสนองต่อความเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าเราปรับตัวเร็ว มองหาโอกาสใหม่ และไม่ยึดติดกับอดีต เราก็จะพบเนยใหม่ของเราเอง สาระสำคัญของหนังสือคือ หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงคือสิ่งธรรมชาติ อย่ายึดติดอยู่กับอดีต สอง ความกลัวเป็นเรื่องธรรมดา แต่ไม่ควรหยุดเรา สาม การยืดหยุ่น การปรับตัว และมองหาโอกาสใหม่ เท่ากับกุญแจสู่ความสำเร็จ สี่ การลงมือทำ สำคัญกว่าการรอคอย เรื่องราวสั้นๆนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเกี่ยวกับเนยแข็ง แต่เป็นภาพสะท้อนชีวิตจริงของเรา ทุกครั้งที่โลกเปลี่ยนแปลง เราต้องกล้าที่จะก้าวไปข้างหน้า และมองหาโอกาสใหม่ อย่างไม่หยุดยั้ง หนังสือหนึ่งเล่มเปลี่ยนชีวิตได้เสมอ ถ้าชอบสรุปสั้นๆไม่เกิน สาม นาทีแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม แล้วมาสรุปหนังสือดีๆไปด้วยกันครับ Inspiration Channel ขอบคุณครับ